กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาอัพแผนการรบกันนะครับ พอดีผมมี ไม้ CMC อยู่ประมาณ 32,500 นะครับ ดองมาอยู่พอประมาณ เดี๋ยวเราจะมาอัพฮาชิบิวะกันก่อนเลยนะครับ ผมจะไล่อัพที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ ให้มันเต็มมาเลยทีละอันเท่าที่ซื้อได้นะครับ อันนี้ต้องการ 5 ผมก็จะซื้อไปเลย เพราะว่าพวกเหรียญพวกนี้มันกำหนดได้ซื้อแค่วันละ 5 เหรียญเท่านั้น โอเค ไล่อัพไปเลย โอเค พอเต็มแล้วเราต้องกดออกอะถ้าไม่ออกมันจะคาอยู่หน้านั้นอะ เดี๋ยวลองให้ดู เนี่ยนะ ปรับมันก็จะคาอยู่งั้นแหละไอ้พวกเนี้ยพอเราอัพไปเรื่อยๆมันจะได้แต้มสะสมแล้วมันสามารถเอามาดูในนี้ได้ผลงาน ถ้าเรามาอัพในช่องผลงานนี่พลังก็เพิ่มเยอะอยู่นะ เราจะอัพที่มันไม่เป็นไอ้ที่มันเป็น ที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์แหมลิ้นพันกัน แล้วลืมดูพลัง พลังก็2441แล้วกัน <coughs> อันนี้5อัน ไม่5ดิ5เหรียญ5เหรียญก็ 2,000 ตอนนี้เหลือ 2,500 แล้ว จะหมดละ แล้วก็ ATK โหอันนี้แพงว่ะ อันนี้ได้อยู่ มันแพงนะ เหรียญน่ะ เหรียญมันแพงอยู่ ถ้านี้ก็ CMC ก็เหรียญละ 1,000 แพงอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะ เดี๋ยวหาดูอันอื่นดีกว่า อันที่เราพอมีอยู่แล้วจะได้ประหยัด 3 อัน ไม่งั้นอัพได้ไม่เยอะ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้อยู่ 2อ้าว อันนี้ซื้อไปแล้ว สิกหมกแล้ว อันนี้1,000ได้ขั้นหนึ่งเหรอ อันนี้2เดี๋ยวต้องดูเท่าที่เราซื้อได้ด้วย เพราะบางอันเราก็ซื้อไม่ได้ เป็นไรเนี่ยฮะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว มันก็ม้วนรีโหลดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย ซื้อไม่ได้ ซื้อได้อันเดียวมันไม่พอ ละออนที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนอันที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เราจะยังไม่อัพ ไม่เป็นไร ไล่อัพทีละอันชุดเลยมันเต็มเต็มมาเลย เอา CMC 4 เหรียญใช่ไหม 4,000 โอเค อันนี้5อันนี้3เราซื้อได้ไหม CMC มันเต็มไงพอมันเต็มแล้วมันจะได้ครบๆไป 5,000 ได้แต้มผลงานมั่งไหมเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยอีก200อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่เอาละ อันนี้ได้อยู่ ซื้อได้ไหมหนอซื้อไม่ได้ยังไม่อัพ มันไม่พอไงจ๊ะ แต่ดูอันนี้ดิ3เหรียญ3เหรียญ1 2อันนี้2เหรียญ2ฮาชิบิวะมันแพงอันแพงกว่าเพื่อน อันนี้3เหรียญ อัพไป อันนี้2อันนี้1ซื้อเดี๋ยวต้องดองไม้ CMC กันอีก อันนี้2อัพไป อันนี้2อันนี้2ซื้อได้ไหมหนอ2ถ้าได้อัพผลงานนี่พลังน่าจะเพิ่มเยอะอยู่นะ อันนี้ก็เพิ่มเป็นล้านอยู่ อันนี้2เหรอ อันนี้2น่าจะได้อยู่2เหลือจะหมดแล้วเหลืออีก 8,000อันนี้1อันนี้2อันนี้ซื้อไม่ได้ไอหัวเหม่ง ไอหัวเหม่งมันซื้อไม่ได้แล้ว อันนี้ซื้อได้ไหม2อันนี้เต็ม ไม่มีแล้วอะ มันมีเนี่ยแต่มันซื้อไม่ได้แล้วอะ อันสุดท้าย อันนี้ซื้อได้ไหมเนี่ย3 3อัพไป อันนี้5ไม่พอ แต่ลงอันนี้หน่อย ลงอันนี้แก้เชงหน่อย เดี๋ยวเผื่อไปได้อัพอันอื่นด้วย จะเอาลงฮาชิอย่างเดียวเลย อันนี้แถมปะซื้อได้ไหม5 เหรียญอะ เพลงหายอะท่านผู้ชม ผมขอไปเปิดเพลงก่อน นี่ เชียมเชีย นับนี่ไปผลงานเท่าไหร่แล้วนะ อีก100เราต้องประคองให้ได้ผลงานเยอะๆ อันนี้มันคู่กับไอ้หัวเม่งไอ้หัวเม่งมันได้มันไม่ได้อะ ไอ้นี่ก็ซื้อไม่ได้ ไอ้นี่ได้อย่างละเหรียญ ซื้อมา ไอ้นี่เหรียญ โอเค อัพไป16ผมว่าผลงานไม่พอแน่เลยวะ ต้องมาท้ายๆ4 4อันนี้4เหมือนกัน4 4 4 4ได้เท่าไหร่เนี่ย10ได้แค่10เองเหรอผลงาน ได้น้อยจังอะ500 10อันนี้ซื้อไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้2ซื้อมา จะประคองให้มันได้อันนี้ไง อันนี้ไม่ไหว อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ลืมดู3จะหมกเงี้ยวอ่ะเหลือ 3,400 นี่ไม่ไหวไม่ไหว แรกๆอย่างเห้าเลยซื้อแม่งอย่างเดียว หลังๆนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับผมขอบายครับ2ให้มันพอแผนการรบอ่ะ10โอ้โหอันนี้แพงจัด แพงจัดแท่งเกียร์บอก ซิกเลยนะเนี่ยซิกเลย อันนี้1เราจะดูอันที่มันอัพได้ อันนี้2เริ่มแล้วเริ่มเก็บเศษอัพแล้ว เอามันก็ได้พลังอยู่ ไม่ใช่ไม่ได้เด้อ อันนี้1โหยอันนี้เจ็บอยู่อันนี้400 2,300ได้มา15 ตัวนี้2 2ก็อีก800นั่นมัน16อันนี้2เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอัพได้แล้วนี่วะเดี๋ยวเราค่อยอัพทีนี้สบาย ซื้อเป็นเลยหรือพอดีกว่า พอดีกว่า ตอนนี้ค่านะเปล่าๆที่เราอัพเล่นๆไปนะได้มาประมาณ2 ล้านเดี๋ยวมาแผนการรบอีกว่าพลังจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่อุ้ย <laughs> ว่าพลังมันจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับใช่ไหมผลงานดิไม่ใช่แผนการรบผลงานขออภัยด้วยแต่มาอยู่ใน หมวดหมู่ของแผนการรบนะครับกดอัพเลย1 2 3ปรับได้อีก1.8 ล้าน ก็โอเคถือว่า ได้อยู่ประมาณนึงเลยได้เยอะอยู่ไม้ CMC เราก็ หมดเลยแหละเพราะว่าถือว่าหมดอ่ะเพราะเหลือแค่1,700อ่ะทำอะไรแทบไม่ได้แล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะกันนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับแหมพูดลิ้นพันกัน เพื่อนๆอัพผลงานไปถึง เท่าไหร่แล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอัพไปถึงที่ 12,000 เองถือว่าน้อยอยู่พอสมควรนะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ